สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม วันนี้เนาะ จารย์สุขจะมาทานข้าวเที่ยงครับผม เอาไป เมนูข้าวเที่ยงด้วยกันเนาะ เป็นวัน ของวันเสาร์นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมดูด้วยกันครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับผมทุกท่าน จัดไปครับผมเมนูเล้งครับวันนี้
เอาเล่นเข้าเปล่า
นี่ครับผม
เลย
จัดเล้งเล้งเหมือนกันเลยครับผม เมนูเล้งนะครับ
ไปดวลกัน
เด็ดๆเลยครับผมโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับชิมด้วยกันครับผม โอ้โหครับผมจัดไปชุดใหญ่เลยครับวันนี้ เล้งแซ่บครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวจัดสุขขอชิมชิมก่อนครับชิมก่อนก่อนปรุงเนาะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตชิมชิมก่อนปรุง ปรุงก่อนชิม เป็นไงนะ อืม
แซ่บเลยแซ่บเลยแซ่บ
อืม
แซ่บๆจ้า
เด็ดครับผมโอเคครับผมลงมือเลยเลยกัน โอเคครับเดี๋ยวลงมือกันเลยครับทุกท่าน เล้งแซ่บครับวันนี้ อืม อืม นานๆนานๆก็จัดเมนูนี้นะครับผม กับข้าวก็ได้กับแกล้มพอดีครับเมนูนี้ อ๋อ เด็ดๆเลย จัดเลยแล้วกัน อืม อืม อืม
ไม่ใช่หรอก
เอา จัดเป็นวิดีโอ มาลงมือเลย อืม ผ่านครับผ่าน เมนูนี้ผ่าน ตอนนี้คนไม่เยอะแล้วเนี่ย อืม เมนูเด็ดๆโอเค จานใครจานมัน ครับผม
นานกินครั้งอร่อย กินบ่อยไม่พอทานขี้เกียจแทะ
อืม ที่จริงกินกับเล้งก็มีไข่เจียวด้วย อืม ไข่เจียว กรอบๆหน่อย สับเสร็จเรียบร้อยครับเกลี้ยงตับเลยพี่น้องโอ้โห โอเคครับผมเราก็จะได้ขอตัวขอลา ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม สายแข็งนะครับผม เกลี้ยงตับเลยครับผมช่างก็เร็วกว่าเพื่อนครับ
โอ้เร็ว อะไรนะ
เร็วกว่าเร็วกว่า
เร็วเร็ว
เร็วกว่าเร็วกว่า
นึกว่าเร็วพี่สุ
เร็วกว่าช่างต้องสายแข็งนะครับกำลัง
โอ้
เคลียร์ลิงอยู่ครับกำลังเคลียร์ลิงอยู่มา
เสร็จเสร็จจ้าอะไรประมาณ
ช่างเป๋ายังไม่จัดครับยังไม่จัดยังไม่หิวนะครับผม
ตายไวนะป๋าไม่
โอเคครับผมจารย์สุขก็จะขอตัวลากลับก่อนครับผม หลังจากที่เรากินข้าวมื้อเที่ยงนะครับวันนี้ นี่ครับทีมงานช่าง ต้องช่างก๊อตนะครับผม อี พี นี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ